กีฬากับบิ๊กจ๊ะต่อค่ะ
กรุงเทพประกันชีวิต
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับวันนี้เราเริ่มกันที่แวดวงฟุตบอลของบ้านเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ผู้ตัดสินของฟุตบอลลีกของบ้านเราฤดูกาลนี้ครับมักจะถูกครหาว่าทำหน้าที่ได้อย่างไม่เป็นกลางนะครับวันนี้บรรดาผู้ตัดสินก็เลยตบเท้าเข้าสาบานต่อพระแก้วมรกตแล้วครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับพลเอกชินเสนทองโกมลประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินได้นำผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกว่า 70 คนเดินทางไปกล่าวสาบานตนต่อหน้าพระแก้วมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทยที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า ในแต่ละเกมแต่ละแมตช์ได้ทำหน้าที่ตัดสินเกมด้วยความเป็นธรรมโดยยอมรับว่าอาจจะมีบางครั้งที่ทำหน้าที่ผิดพลาดบ้างซึ่งก็เกิดได้กับผู้ตัดสินทั่วโลกถือเป็นการผิดพลาดโดยสุจริต
ที่ได้มาสาบาน ที่วัดพระแก้วก็ รู้สึกสบายใจครับก็ต่อไปก็จะได้เข้าใจนะว่าผมเนี่ยก็จะทำหน้าที่ แบบบริสุทธิ์ยุติธรรมก็คือไม่มีนอกมีในอะไรขอให้ทีมไว้วางใจด้วย
ครับก็ ส่วนผมอลงกรณ์ เข็มช่างนะครับ ก็ มาสาบานตนวันนี้ก็ ให้ทุกทีมสบายใจนะครับว่า ผม และพี่ชายผมว่าคือจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ครับด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง ๆ นะครับ ยังไงก็อย่าให้มีอคติต่อกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับสองสโมสรของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้กับเอเวอร์ตันมาเตะโชว์ฝีเท้าที่บ้านเราในวาระครบรอบ 25 ปี King Power ให้แฟนฟุตบอลบ้านเราได้ชมกันไปแล้วช่อง 3 เราก็ถ่ายทอดสดให้ได้ชมอีก 2 วันข้างหน้านี้นะครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่ตอนนี้ไปร่วมทีมอเมเรียในลาลิก้าของสเปนก็จะเดินทางร่วมทีมกับอเมเรียมาลงเตะกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดเก่าของเขานะครับวันนี้อเมเรียเดินทางมาถึงเมืองไทยของเราแล้วนะครับโดยฟรานซิสโกโรดริเกสหัวหน้าโค้ชของทีมยูดีอเมเรียบอกว่ายอมรับว่าพอใจกับฟอร์มของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ แต่ก็บอกว่ายังต้องปรับอะไรอีกหลายอย่างก่อนที่จะเปิดศึกลาลิก้าฤดูกาลใหม่นี่คือฟรานซิสโกโรดริเกสครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับก็นำทัพลูกทีมนักเตะอเมริกาของเขาจากลาลิก้าของสเปนเดินทางมาถึงประเทศไทยเราแล้วครับด้วยเที่ยวบิน EK 384 ก็มีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่สื่อมวลชนชาวไทยเราไปรอรับเป็นจำนวนมากครับฟรานซิสโกโรดริเกสหัวหน้าผู้ฝึกสอนอเมริกาบอกว่าพอใจผลงานของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ในช่วงพรีซีซั่นลงสนามไป 2 นัดก่อนหน้านี้ยิงไปแล้ว 3 ประตูเลยทีเดียวนะครับเจ้ามุ้ย แต่เขาก็บอกว่าเวลาที่เหลืออีกครึ่งเดือนก่อนศึกลาลิก้าสเปนจะเปิดฤดูกาลใหม่เจ้ามุ้ยก็ต้องปรับตัวอีกหลายๆอย่างเพื่อให้เข้ากับระบบของทีมสำหรับการเดินทางมาของอเมริกาในครั้งนี้อย่างที่ได้บอกนะครับจะมีเกมอุ่นเครื่องโดยนัดแรกอีก 2 วันข้างหน้านี้จะพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดเก่าของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ ที่ SCG Stadium นะครับจากนั้นก็จะพบกับภูเก็ต FC ในสัปดาห์หน้าครับทางด้านทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากที่เมื่อค่ำวันนี้แฟนๆได้เห็นผลงานไปแล้วนะครับเอาชนะทีมท็อฟฟี่เมดเอเวอร์ตันไปได้1-0ที่สนามศุภชลาศัยในฟุตบอลครบรอบ 25 ปี King Power เมื่อคืนวันนี้ ชนะไปแล้วนี่เอเวอร์ตันก็ได้เดินทางกลับอังกฤษไปทันทีเลยนะครับส่วนในช่วงสายของวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทยเราแล้วเช่นกันนะครับด้วยเที่ยวบิน TG 916 โดยมีกลุ่มแฟนคลับหลายสิบคนไปรอส่งนักเตะขึ้นเครื่องครับ ทางด้านลิเวอร์พูลที่จบฤดูกาลที่แล้วเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก็คว้านักเตะของเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เป็นคนที่3นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ตัวริกกี้แลมเบิร์ตไปแล้วอดัมลาลาน่าไปแล้วล่าสุดนี้ก็ได้คว้าตัวเดยันรอฟเลนปราการหลังของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ครับรอฟเลนนี่เป็นปราการหลังทีมชาติโครเอเชียนะครับค่าตัว 20 ล้านปอนด์นี่ก็คิดเป็นเงินไทยก็ราว
Beginning of the club.
1,100 ล้าน บาทครับ ถือเป็นกองหลัง ค่าตัวแพงที่สุด
I know they have
ของ ลิเวอร์พูล อีกด้วยนะครับ
millions and millions of supporters,
โดยรอฟเลนจะบินไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีม
and
ที่ตอนนี้กำลังเตะ
Fans will be looking forward to seeing you perform at Anfield this season and for many years to come.
ทัวร์ก่อนเปิดฤดูกาลอยู่ ที่สหรัฐอเมริกาทันทีครับ
And
ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ ตันนอกจากจะเสียรอฟเลนแล้วนะครับล่าสุดก็กำลังจะเสียคาลัมแชมเบอร์สกองหลังดาวรุ่งวัย
what's your message?
19 ปีให้กับอาร์เซนอลแชมป์เอฟเอคัพจากฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900 ล้านบาทครับทำให้ทีมนักบุญกำลังจะเสียนักเตะหลักเป็นรายที่ 5 ต่อจากรอฟเลนแลมเบิร์ตลาลาน่าที่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลรวมถึงลุคชอแบ็กซ้ายที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้อาร์เซนอลก็กำลังติดต่อขอซื้อมอกองชไนเดอร์ลังกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสอีกรายด้วยนะครับก็ถ้าได้ก็จะเป็นรายที่ 6 สำหรับนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลหลายๆทีมตอนนี้ซื้อตัวกันเยอะทีเดียวนะครับในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้คราวนี้ไปดูที่วงการกอล์ฟกันบ้างครับโปรสาวไทยของเราลงแข่งขันผลงานเป็นอย่างไรนะครับและพวกเธอจะได้อะไรจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราไปติดตามดูครับ
กอล์ฟ International Crown เป็นกอล์ฟประเภททีมหญิงที่สมาคมกอล์ฟหญิงอาชีพ LPGA จัดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งแรก โดยคัดเลือกนักกอล์ฟจาก 8 ประเทศที่อันดับโลกดีที่สุดชาติละ 4 คน รวม 32 คนเข้าแข่งขัน ไทยทีมวางอันดับ 4 ประกอบด้วยพรอนงค์เพชรล้ำ ออนนรินทร์สัตยาบรรพตและคู่แฝดโมริยากับเอริยาจุธานุการ ใน 3 วันแรกแข่งขันแบบโฟร์บอลทีมไทยเก็บไป 7 คะแนนชัยชนะครั้งสำคัญของไทยคือการแข่งขันที่พรอนงค์เพชรล้ำและออนนรินทร์สัตยาบรรพตช่วยกันเอาชนะพอลล่าครีมเมอร์และสเตซี่ลูอิส2ยอดโปรเจ้าถิ่น ช่วยเขี่ยสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพและเต็งหนึ่งตกรอบ แต่วันสุดท้ายที่แข่งขันแบบ single match play 10 คู่ สาวไทยชนะเพียงคู่เดียวทำให้จบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 5 ส่วนตำแหน่งแชมป์คือสเปน แม้จะไม่มีตำแหน่งแชมป์แต่สื่อสหรัฐชาติมหาอำนาจวงการกอล์ฟก็ยกย่องกอล์ฟหญิงไทยมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม และเชื่อว่าทีมไทยจะยังคงแข็งแกร่งในรายการ International Crown ครั้งหน้าที่นครชิคาโกปี 2016 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ชาติต่างๆ จะส่งนักกอล์ฟหญิงไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่บราซิล
ยังมีข่าวน่าสนใจติดตามในจอกีฬารอบวันครับ เริ่มกันที่ดร.พัฒนาชาติกฤติบวรอธิบดีกรมพละศึกษาคนที่ 25 ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แถลงมอบนโยบายการบริหารงานให้กับบุคลากรของกรมพละศึกษาเน้นการส่งเสริมและพัฒนากีฬาขั้นพื้นฐานกีฬามวลชนนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาและพัฒนาบุคลากร นักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย 16 คนทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อนไปแข่งขันเพาะกายชิงแชมป์เอเชียที่มาเก๊าระหว่างวันที่ 26 สิงหาคมถึง 1 โดยเพาะกายไทยตั้งเป้าคว้าไม่ต่ำกว่า 7 เหรียญทองซัมซุงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกีฬาเอเชียนเกม 2014 เปิดตัวแคมเปญทีมเดียวกันภูมิใจไปด้วยกันต้อนรับมหกรรมกีฬาแห่งเอเชียโดยซัมซุงยังเตรียมจัดการแข่งขันวิ่ง Midnight Run ระยะทาง 4.4 กิโลเมตรรอบเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อปลุกกระแสเชียร์นักกีฬาไทยในวันที่ 24 สิงหาคมอีกด้วย ปิดท้ายที่เทนนิสสิงห์คลาสสิก TATP ทัวร์ 2014 ที่สนามเทนนิสโรงแรมรามาการ์เด้นส์ชายเดี่ยวรอบแรกศิรวิทย์ดาวแสงสว่างชนะพนินทร์ภาคภูมิกมล 2 เซตรวด 6-3 และ 6-4 ครับเรามีทิ้งท้ายกันที่ฟุตบอลการกุศล 7 คนเมเจอร์อารีนาครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเตะกันไปเมื่อวันเสาร์ที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับรอบชิงชนะเลิศก็เป็นทีม FWF ขอนแก่นเอาชนะทีมแสนสถานได้2-1ครับโดยฟุตบอลรายการนี้รายได้จากการแข่งขันก็จะนำไปสมทบทุนพระป่าสามัคคีสร้างพระธาตุราชมัชชิมาเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในวันอังคารพรุ่งนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะครับสำหรับงานทอดพระป่ามหากุศลในวันพรุ่งนี้ครับ ต่อกันที่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ